ขั้นตอนการปรับตั้งค่าพารามิเตอร์และการทดสอบการทำงานของชุดรับสัญญาณ Input นะครับ สิบหก Channel Digital Input นะครับที่ใช้การสื่อสารผ่าน modbus RTU ในที่นี้นะครับก็จะมีบอร์ด controller นะครับ จากในชุดจะมีชุดที่เป็น Digital Input ในแบบ Opto Isolator นะครับ แต่ว่าเพื่อความสะดวกในการทดสอบการใช้งาน ผมจะใช้ตัวจำลอง Digital Input นะครับที่เป็น Switch เนี่ยต่อเข้าไปโดยตรงอย่างที่เห็นนี่นะครับ ผ่าน สอง พอร์ตนะครับ ก็เป็น สิบหก บิต ก็จะสามารถทดสอบ Input ได้ทันทีนะครับ วิธีการก็จะมีส่วนที่เป็นพอร์ต อาร์ เอส สี่แปดห้า ใช่ไหมครับ หนึ่ง คู่หนึ่งนะครับที่เป็น เอ บี นะครับบวกลบตรงนี้ แล้วก็ส่วนของ power supply นะครับ ในขั้นตอนของการใช้งานซอฟต์แวร์ก็จะมีโปรแกรมมาให้ด้วยนะครับ ก็คือ Modbus Digital Input ตรงนี้ก็เปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ แต่สังเกตดูตรงนี้ผมมี สอง พอร์ตนะครับ ผมต่อที่ COM port สิบสาม นะครับ ผม connect เข้าไปปุ๊บสังเกตดูว่าตอนนี้ยัง connect แล้วไม่เจออะไรนะครับ สังเกตดูว่า firmware version ไม่ขึ้น เนื่องจากว่าในการเข้า setting นะครับ เราจะต้องทำการปรับ dip switch เบอร์หนึ่งให้ on นะครับ ผมก็จะปรับตรงนี้ให้อยู่ขึ้นมาในตำแหน่ง on นะครับ นั้นเราก็จะสามารถเข้าโหมด setting ได้นะครับ ตรงนี้พอ read มาก็จะเห็นเป็น firmware version หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ โดย default ก็จะเป็น address device ไอ ดี เบอร์หนึ่งนะครับ baud rate หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย บิต per sec นะครับ ตรงนี้เราก็สามารถที่จะปรับค่าได้เลยนะครับ ให้เป็นหมายเลข address ตามที่เราต้องการ อย่างเช่น ปรับไปที่ address สิบ นะครับ ที่ baud rate เก้าพันหกร้อย นะครับ คลิก write ปุ๊บ ผลของการปรับค่าจะยังไม่ได้ถูกนำไปใช้งานทันที จนกว่าเราจะปิดเปิดเครื่องใหม่ หรือ reset ระบบใหม่นะครับ ในที่นี้เรา connect อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย นะครับ ถ้าเรา read มาทุกอย่างมันก็ยังคงอ่านค่าเป็นค่า setting ที่เราเพิ่ง write ลงไปได้นะครับ แต่ก็ยัง connect ด้วยอัตรา baud rate เดิมนะครับ พอเรา reset ระบบนะครับ หรือปิดเปิดไฟที่จ่ายให้กับบอร์ดใหม่นะครับ คราวนี้เราลอง connect เข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้า connect ที่ baud rate เดิมนะครับ จะสังเกตดูว่า ตัว แอล อี ดี สีแดงเนี่ยจะติดอย่างเดียวแต่ไม่มีสีเขียวก็คือ ส่งไปแต่ไม่มีตอบกลับมานั่นเอง หรือ connect ไม่ได้นั่นเองนะครับ ตรงนี้เราจะต้องทำการ disconnect ก่อน แล้วก็เลือกไปที่ baud rate ที่เราตั้งไว้นะครับ คือ เก้าพันหกร้อย นะครับ ตัว device ไอ ดี ตรงนี้ไม่ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เพราะว่าในโหมดของ setting เนี่ย มันจะอ้างอิงที่ baud rate เป็นหลักนะครับ ถ้า connect ได้ก็จะสามารถสื่อสารกันได้นะครับ อย่างที่เห็นตรงนี้ปุ๊บ เห็นไหมครับ พอเราปรับ baud rate ได้ถูกต้องนะครับ มันก็จะอ่านค่าของ device ไอ ดี มาได้ แล้วก็มี firmware version ขึ้นมาตรงนี้นะครับ เราก็สังเกตดูถ้าเรากดปุ่ม read นะฮะก็จะมีปุ่ม แอล อี ดี สีแดงสีเขียวนะครับ สีแดงสีเขียวอย่างนี้ เป็นคู่กันอย่างนี้นะครับ ก็ถือว่าอ่านได้โดยสมบูรณ์หรือลองลบออกไปนะครับ เปลี่ยนเป็นค่าอื่นดูลอง read กลับเข้ามานะครับ ก็จะได้ค่าเดิมนะครับ เป็นหมายเลขสิบ แล้วก็ baud rate เก้าพันหกร้อย วิธีการ setting ก็มีเพียงแค่นี้เองนะครับ หลังจากที่เราเซตทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ ก็แนะนำให้เราปรับ dip switch เบอร์หนึ่งเนี่ยนะครับ กลับไปที่ตำแหน่ง off เหมือนเดิมนะครับ จากนั้นลอง test ดูนะครับ วิธีการ test ก็ปรับไปที่ตำแหน่งของ tab test นะครับ กดปุ่ม read หนึ่งครั้งเราก็จะเห็นได้ว่า ณ ตอนนี้ input ของเรายังไม่มีตำแหน่งไหน on ขึ้นมานะครับ ผมจะลองทดสอบ on ขึ้นมาหนึ่งตำแหน่งนะครับ บิตศูนย์นะครับ ลอง read ดู นี่เราก็จะได้ input ตรงนี้ on ขึ้นมาเห็นไหมครับ หรือเราจะทดสอบโดยการ auto read นะครับ ก็คือ ให้มันอ่านตลอดเลยนะครับ เราก็ปรับเอาตรงนี้นะครับ ปรับสวิตช์ในตำแหน่งไหน on ขึ้นมาก็ติดขึ้นมานะฮะ พร้อมกับ แสดงเป็น เลขฐาน สิบหก นะครับณตำแหน่งนี้ นะครับ ก็จะสอดคล้องตรงกับ Input ที่ป้อนเข้ามานั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นวิธีการนะครับที่เราจะสามารถใช้ ทดสอบ บอร์ดได้ด้วยนะครับ ว่าเราบอร์ดของเรานั้นสามารถที่จะรับสัญญาณ Input เข้ามาได้ครบถ้วน มีช่องไหนมีปัญหาเสียไปหรือไม่อย่างไรนะครับ เราก็ใช้ซอฟต์แวร์ตัวนี้นะครับในการ ทดสอบระบบนั่นเอง